นะจ้า <laughs> เนี่ยยักษ์โตแล้วนี่
งัวสิบกว่าตัวงัวแพงแห้ง
แพงแห้งบ่ ร้อยได้น่าซื้อน่ะ
สามหมื่น
ตัวแม่หรือตัวผู้
บ่ได้เลือก
โอ้ได้เลือกให้แต่อ้วน งัวแพงแห้งน่าอะไรวะร้อยหมื่นนะครับร้อยหมื่นเด้อนะ งัวแพงแห้งเลย มาจ้าเราซื้อเนื้อเลยพี่น้องมารถหกล้อนะครับมาจากแถวกาฬสินธุ์สารคามมาละนะครับนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเบิ่งเขาให้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ ร้อยสามสิบหกสามเจ็ดนี่แหละพี่น้องหม้อร้อยสามแปดเด้อ อืมเสียหมื่น หมื่นแปดพันเจ็ด เขาให้ งวดหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บรรยากาศนะครับราคาซื้อขายจริงนะครับเดี๋ยว ใกล้ที่ได้ออกตลาดแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวผมสิลวง ไปกันทะลักนะครับเด้อพี่น้องทางพุ่นกะ ค่อยเบิ่ง ราคา นะครับตัวนี้ผมอยู่ สมปล่อยหน่อยอยู่ ส่วนเวียดนะครับเพิ่นเข่านะครับพี่น้องก็งัวเข่าไปได้รถนะครับเด้อ นะอ่าประมาณนี้
ทำได้
หมื่นเก้าพันสองร้อย
ใจเนี่ย
เคหกแปด
ตัวมันเนี่ย
อืมร้อยสามห้า
ค่าตัวมันเนี่ย
ได้ว่าสองหมื่น
มึงว่าอยู่บ้าน
อ๋อ
ที่หลัง
เอาไปไปเอาไปส่งเขา
จุ่ม
หมื่นเก้าพันสองร้อย
ได้ได้ลูก
งัวงาม
ที่หลัง
อ่ะเบิ่งตัวใหม่
แม่กมาได้เจ็ดเดือน
เบิ่งร้อยเลี้ยงของผู้ใหญ่นะครับนะแต่ถ่ายคลิปแล้ว คนซื้อพี่น้องโอ้คนซื้อคนซื้อบ่มีนะครับมื้อนี้ร้อยเลี้ยงนะครับงัวร้อยเลี้ยงบ่มีคนซื้อนะครับชาวบ้านเฮาก็เขามาย่างมาเลาะ นะครับงัวหมื่นกว่าบาทนี่บ่ได้ขายเลยนะครับปกติงัวร้อยนี่ก็สิพอมีอยู่ นั่น ในห้างเพิ่นก็มาหางัวเนื้อนะครับงัวเล่งัวผูไปซั่นนะครับนะ เนี่ยงัวร้อยเลี้ยงงัวสาวความสมนี่ บ่ได้ขายเลยเอา สามตัวสามหมื่นตัวละหมื่น โอ้ขายยากนะครับนะงัวร้อยเลี้ยงขายยาก อืม
ขายยากขายยากขายยาก
ราคาก็บ่แพงนะครับ งัวหลายนะครับคนซื้อหน่อยนะครับเอาง่ายสรุป นะ เพิ่นก็สนุกเลือกนะครับเพิ่นก็เลือกก็ให้ราคาแล้วก็ย่างไป นะคันมันพอขายได้ในห้อยเพิ่นก็ขายแต่ขายบ่ได้ก็ต้องเอากลับนะ เอากลับไป ขุนไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ นี่ไม่แต่ตัวละหมื่นพุ่น เฉลี่ยแล้วหมื่นเท่าไหร่ใหญ่หมื่นเท่าไหร่ทำ หมื่นเท่าไหร่ทำ
ตัวละหมื่นห้าพันขายเลย สามตัว
เออตัวละหมื่นห้าโอ้ตัวใหญ่ เนื้อบักลาย ตัวนี้บ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้มันคันตัวนี้ได้หมื่นแปดนี่แปลว่าถูก อืม ถูก หมื่นแปดพี่น้องต้องยิงโอ้ย เดี๋ยวมาถ่ายให้เด้อ งัวมันหลายนะครับงัวมันอังเขาเจ้าเขาเจ้าเทขายงัวใส่หนีเนี่ยช่วงนี้นะครับใส่หนีธกส มื้อนี้งัวหลาย นะคนซื้อก็บ่ได้หลายเท่าที่ควรนะ เออ มันซื้อบ่มีว่าซั่นนะครับ เมืองไทยมันนะครับมันบ่มีแต่เนื้อนะครับนี่ ในหมื่นแปด โอ้บ่ได้ราคาพี่น้องตัวนี้ ร้อยสี่สิบห้านะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งตัวใหม่เด้อ เดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่งหลายตัว ใหญ่บ่ขาย ในห้างเพิ่นก็มาหางัวเนื้อนะครับงัวเล่งัวผูไปซั่นนะครับนะ เนี่ยงัวลอยเลี้ยงงัวสาวความสมนี่
สามตัวสามหมื่น
บ่ได้ขายเลยโอ้ สามตัวสามหมื่นตัวละหมื่น โอ้ขายยากนะครับนะงัวลอยเลี้ยงขายยาก อืม
ขายยากขายยากขายยาก
ราคาก็บ่แพงนะครับ งัวหลายนะครับคนซื้อหน่อยนะครับเอาง่ายสรุปนะ เพิ่นก็สนุกเลือกนะครับเพิ่นก็เลือกก็ให้ราคาแล้วก็ย่างไป นะคันมันพอขายได้ในห้อยเพิ่นก็ขายแต่ขายบ่ได้ก็ต้องเอากลับนะ เอากลับไปขุนไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ นี่ไม่แต่ตัวละหมื่นพุ่น
หาสาย
เฉลี่ยแล้วหมื่นเท่าไหร่ใหญ่หมื่นเท่าไหร่ทำ หมื่นเท่าไหร่ทำ
ตัวละหมื่นห้าพันขายเลย สามตัว
เออตัวละหมื่นห้า
ขาย
อืมร้อยสี่สิบ
บ่มีผู้ซื้อบอกมันไปตาย
โอ้ย โอ้ย คนไทย บ่ซื้อนะครับเนี่ย มันก็ถอยลงนะครับนะเพราะคน คนซื้อคนซื้อบ่มีนะครับงัวหลาย ตัวนั้นได้สองแปด ตัวนี้สามห้า อ่าไปส่งเขาแล้ว งัวหลายคนซื้อบ่มีก็ประมาณนี้ พาเบิ่งงัวอ้วน นี่เราขายเลยครับตัวนี้สอง สองหมื่นเอ้าอ๋อแม่นอยู่พี่น้องสองหมื่นแปด นะครับเวียดซี่ นะครับร้อยสี่สิบสองเนี่ยใช่เบิ่งถ่ายมัน นะ ไม่ใช่เบิ่งถ่ายมัน นี่ ได้สอง สองแปด ว่าราคาบ่ดีดอกพี่น้องน้องนัดนี่บ่ดี เพราะว่างัวหลายครับงัวหลายแล้วก็ คนซื้อหน่อยนะครับนะ เวียดนี่เขาเลือกเลยนะครับนะ เขาเลือกได้เลย เขาเลือกได้เลยนะครับนะ นี่สองหมื่นแปดถือว่าราคาถอยลงหลาย นี่สองสามพันนะ เพราะว่าที่นี่อยู่ สามอยู่ โอ้ นะครับ เป็นนัดเป็นนัดพี่น้อง คนซื้อบ่มี ใช่ ผมสิออกกลับเลยนะครับ เนี่ยก็สรุปให้ก็ เบิ่งเอาในคลิปเอานะครับ เพราะว่ามันก็ นายฮ้อยบางคนก็ว่าช่งๆ บางคนก็ว่า อ่า แพงนะครับนะ เออ เพิ่นซื้อไปขายต่อ เพิ่นก็ว่าราคามันสูงนะครับนะ มาเวียดนามเขาแยกกันชั่งนะครับนะ ผมก็สิลวงแยกกันชั่ง เดี๋ยวมีโอกาสสิมาให้พี่น้องใหม่นะครับนะ อืม นี่บรรยากาศภาพรวมท้ายตลาด อืม เลยเลี้ยงบ่เข้าพี่น้อง คนซื้อเลี้ยงหน่อยนะครับ สรุปให้เลย มีแต่นายนายฮ้อยนะครับ ต่างถิ่นเพิ่นมาหาไปทำกำไร มีนายฮ้อยต่างถิ่นผู้บ่เคยมาก็มานะครับนะ นายฮ้อยต่างถิ่น แล้วก็มีนายห้างเวียดนามนะครับ สนุกเลือกครับ บ่มีคนซื้อแข่งนะ มีมีกัมพูชาเข้ามาแหน่ที่เพิ่นซื้อบ่หลายพี่น้อง สิบกว่าตัว ยี่สิบตัวบ่เกินนี้นะครับ นอกนั้นเวียดนามครองตลาดนะครับ อ่ามีโอกาสสิมาใหม่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม นะ